เราเดินลงมาแล้วครับ เมื่อกี้ขึ้นไปเขาหัวหมวกไปถ่ายรูปไปดูวิวกัน ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้ว พักสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว พาพี่ ดิวไปดูน้ำตกสลัดไดครับ ยอมรับว่าน้ำตกสลัดไดเนี่ย ช้างอ่ะเยอะกว่านี้แน่นอน ว่าตรงนี้มันทางโหดหน่อย ใช่ไหมพี่
ช้างน้อยหน่อย แต่ก็มี
โอเคครับ ไปกันต่อ ขึ้นน้ำตกสลัดไดต่อครับ ไปน้ำตกสลัดไดกันต่อ พี่ดิว ไหวไหม ดิวบอกเดี๋ยวจะไปลื่นโชว์ต่อ
สักยกนะ กิ้งรอบสอง
ไป ออกกำลังกายครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงลานกลางเต็นท์นะครับ ลานกลางเต็นท์อะไรนะพี่
แต่ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ นั่นไง สุดคน
ลานกลางเต็นท์
ตะวัน
แลหวัง
เทวัน
ถึงลานกลางเต็นท์แลหวันแลหวังแล้วครับแลหวัน ถึงแยกเข้าน้ำตกแล้วครับ นี่เดินลงไป ข้างล่างนี่ก็จะถึงน้ำตกแล้ว โอ้ยน้องเก่งมากเลย เล่นน้ำตกยังคะ
รู้ครับ
<laughs> ไปกันต่อครับ ไปเล่นน้ำ น่าจะเย็นสดชื่นมาก บ๊ายบาย สดชื่น เอว แช่น้ำ ไม่เห็นอะไรเลย สดชื่น สดชื่นมากเลยครับ สดชื่นมาก โอเคครับคลิปนี้ ไปกันต่อ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับ
ฟิตอยู่
ฟิตอยู่นะ คุ้มค่าดูน้ำตกครับ ตกอย่างสวยเลย เย็นสดชื่น โอเคจบคลิปนี้เราก็จะเดินลงไปแล้วแยกย้ายกลับบ้านนะครับ พักผ่อนเนาะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่กับพี่ดิว ได้คู่ขาละ
เดือนก็ว่ากันใหม่
เข้าป่าเหมือนเดิม โอเคครับ อากาศโคตรดีเลย หวานแล้วจ้ะ โคตรดีเลยครับ สดชื่น คุ้มค่ากับเดินเหนื่อยๆมาจาก เขาหัวหมวกแล้วก็ลงมาเล่นน้ำตกสลัดได ก็เอาเรื่องครับรวมๆก็ประมาณ10 กว่าโล สองที่ฮะที่น้ำตกสลัดไดก็ประมาณ ไปกลับ6 กิโล หัวหมวกก็ประมาณ 4-5 โลแต่ทางมันจะ วิบากหน่อย โอเคครับ พบกันคลิปหน้า เราจะเข้าไปไม่รู้ป่าไหน ไปกันต่อ ก็จะเดินลงกลับ ลงไปข้างล่างแล้วนะครับฝนตกแรงมากครับตอนนี้ ก็สดชื่นเลย